สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวริษาบุญจันทร์ วันนี้จะออกมานำเสนอส่วนประกอบดอกทองอุไร
ค่ะ
เกสรเพศเมีย มีมีส่วนประกอบคือยอดกระ ยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ มีส่วนประกอบคืออับเรนู ก้านชูอับเรนู ต่อมาคือรังไข่กลีบเลี้ยง กลีบดอก ขอบคุณค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิการมากคำ วันนี้ออกมาอธิบายส่วนประกอบของดอกบานชื่น นี่คือเกสรตัวเมียค่ะ
ค่ะ
เกสรตัวผู้ค่ะ
ค่ะ
รังไข่ค่ะ
ค่ะ
กลีบดอกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวีระนุสาวันนี้จะออกมานำเสนอส่วนประกอบของดอกมะลิ ดอกมะลิมี เกสรเพศเมียกลีบเลี้ยง และเกสรเพศผู้ และรังไข่ และนี่คือกลีบดอก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำทิพย์สุเนวันนี้จะออกมาแนะนำส่วนประกอบของดอกชบา
ค่ะ
หนึ่ง เกสรเพศเมีย สอง เกสรเพศผู้ สาม กลีบเลี้ยง สี่ รังไข่ ห้า กลีบดอก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิริวรรณคุณทัพวันนี้จะมาออกมาบอก ส่วนประกอบของดอกทองอุไรค่ะ
ค่ะ
เกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย เกสรเกสรเพศผู้ อับเรนู ก้านชูอับเรนู กลีบเลี้ยง รังไข่ กลีบดอก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย จารุพงศ์ติพงศ์ครับวันนี้มานำเสนอส่วนประกอบของดอกทองอุไร มีดังนี้ เอกเกสร ตัวเมียเกสรตัวผู้ กลีบดอกและรังไข่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิรพัฒน์หนูเพ็งวันนี้จะออกมาอธิบาย ส่วนประกอบของดอกชบาครับ
ครับ
นี่คือกลีบเลี้ยงครับ อันนี้เกสรตัวเมียรังไข่เกสรตัวผู้แล้วก็กลีบดอกครับขอบคุณครับ